สบายดีนะคะ สวัสดีค่ะ มาจ้ะ เช้านี้ขนมจีนน้ำยา น้ำเยอะมาก <laughs> น้ำใสจริงๆ ไม่ได้ทำเองนะคะ ทำเองโอ้โห รสชาติจะเข้มข้นนะคะ แต่ว่าอันนี้ เขาให้มา ของฟรีของฟรีอ่ะ ใส่จิงลิงก็ชิมดูก่อน อืม แซ่บอยู่ อืม รสชาติออกเค็มๆนิดนึงนะ มีลูกชิ้นสี่ลูกนะ มาทานด้วยกันนะคะ
มาเร็วเร็วเร็ว
อืม อร่อย แซ่บๆค่ะ ง่ายๆไปก่อนเช้านี้
มึงจะใส่ไหมกางเกงฮะ
ไปเขาอารมณ์ดีก่อน เขายังหายอยู่ อืม ลูกชิ้นปลาอร่อย เช้านี้บรรยากาศดีนะคะ ฝนตกทั้งคืน กรุงเทพฝนตกแต่เมื่อวาน จนตอนเช้าก็ยังปล่อยๆ อืม น้ำเยอะ
อยู่ข้างนอกนั่นแหละไม่ต้องออกมาหรอก ยังกูจะใส่ให้แล่นไปเถอะ
มาเดี๋ยวจะแม่ใส่ให้มาลูกมา มามาเดี๋ยวแม่ใส่ให้ เข้ามาเร็วๆเดี๋ยวแม่ใส่ให้เร็วๆ แล้วไปแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกการรับชม